วิทยาศาสตร์นะคะลูกหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะลูกแล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะลูกให้ดูภาพดูภาพนะคะแล้วขีดถูกหน้าข้อความที่สัมพันธ์กับภาพมองดูภาพข้อที่หนึ่งนักเรียนก็จะมองเห็นเป็นเวลากลางวันอ่าเราเห็นท้องฟ้ามืดใช่ไหมถ้าไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลยท้องฟ้าสว่างใช่ไหมถ้าใช่ขีดถูกคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะลูกมองเห็นดวงอาทิตย์เห็นไหมคะลูกมองไม่เห็นดวงดะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะ มองเห็นดวงจันทร์และดาว มองไม่เห็นดวงจันทร์และดาวอันนี้พอเวลานี้เวลากลางนะคะกลางคืนเวลากลางคืนนักเรียนเห็นท้องฟ้ามืดใช่ไหมท้องฟ้าสว่าง มองเห็นดวงอาทิตย์มองไม่เห็นดวงอาทิตย์มองเห็นดวงจันทร์และดาวมองไม่เห็นดวงจันทร์และ ดาวเห็นไหมให้ขีดถูกหน้าข้อความที่นักเรียนมองเห็นให้ตรงกับภาพเสร็จแล้วมาดูหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเขาบอกว่าให้นักเรียนวงล้อมรอบคำตอบให้ถูกต้องและนำสีของคำตอบไประบายลงในภาพให้ตรงกับหมายเลขข้อ ให้ตรงกับหมายเลขข้ออ่ะดูนะคะลูกข้อที่หนึ่ง ดาวดวงใดที่มีแสงระยิบระยับดาวดวงใดมีแสงระยิบระยับคะคืออะไรคะ ดาวนักเรียนก็วงกลมไปดาวก็คือหมายเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหมายเลขหนึ่งนักเรียนต้องระบายสีอะไรคะฟ้าใช่ไหมคะลูกอ่าต่อไปข้อที่สองดาวดวงใดที่เปลี่ยนรูปร่างไปในแต่ละคืน ดาวอะไรคะเปลี่ยนรูปร่างไปในแต่ละคืนดวงอะไรคะดวงจันทร์ดวงจันทร์สีอะไรคะสีเหลืองเพราะนั้นหมายเลขสองให้นักเรียนระบายสี เหลืองต่อไปในเวลากลางคืนเราไม่พบเห็นดาวดวงใดกลางคืนเราไม่เห็นอะไรคะดวงอาทิตย์วงกลมล้อมรอบดวงอาทิตย์เพราะนั้นเลขสามให้ระบายสีแดงเพราะในช่องเนี่ยระบายออกมาเสร็จแล้วจะพบว่าในภาพมีคำศัพท์อะไรที่แปลว่าพระจันทร์เต็มดวงนักเรียนระบายเสร็จก่อนแล้วนักเรียนเขียนคำศัพท์ลงไปนะคะลูกคำศัพท์ของนักเรียนก็คือตัวที่มันเป็นสีอะไรคะสีเหลืองนะคะสีเหลืองแปลว่าพระจันทร์เต็มดวงเอาเอาคำที่มันเป็นสีเหลืองมาเขียนลงในนี้ นักเรียนลองดูนี่ก็ว่านักเรียนจะเขียนถูกไหมคุณครูไม่บอกนะคะลูก อ่าต่อไปเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปด เหมือนกันลูกให้ขีดถูกให้สัมพันธ์กับภาพหนึ่งครูอ่านให้นะคะมองภาพเป็นดาวใช่ไหมไม่เป็นดาวมีแสงนวลเย็นตา มีแสงสว่างจ้าแสบตา มองเห็นเวลากลางวันมองเห็นเวลากลางคืนอันไหนที่มันตรงขีดถูกอันไหนที่มันไม่ตรงกับภาพไม่ต้องขีด อันนี้เป็นดาวใช่ไหม ไม่เป็นดาว มีแสงนวลเย็นตา มีแสงสว่างจ้าแสบตา มองเห็นเวลากลางวัน มองเห็นเวลากลางคืน ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นดาว ไม่เป็นดาว มีแสงนวลเย็นตา มีแสงสว่างจ้าแสบตา มองเห็นเวลากลางวัน มองเห็นเวลากลางคืน อันนี้คือพระอาทิตย์ พระจันทร์ และก็ดาว นักเรียน อันไหนที่มันสัมพันธ์กับภาพขีดถูกอันนั้นไป อ่า เสร็จแล้วมาทำหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ให้ขีดถูกลงแต่ละตารางให้ตรงกับ คำที่เขาบอก เขาจะมีให้ว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดาว มีแสงระยิบระยับคือลายดาวขีดถูกไปดาว มีลักษณะทรงกลม อะไรเป็นทรงกลม ถ้าเป็นทั้งสามอันก็ขีดถูกทั้งสามอัน มีแสงนวลเย็นตา เรียกว่าอะไร มองเห็นในเวลากลางคืน คืออะไร เปลี่ยนแปลงรูปร่างทุกคืน คืออะไร มีประโยชน์ในการบอกทิศ ให้แสงสว่างและความร้อน มองเห็นได้ในเวลากลางวัน บางวันมองเห็นเป็นรูปเสี้ยว มองเห็นด้วยตาเปล่าไม่เกิดอันตราย ดูนักเรียนดูอันไหนที่เกี่ยวข้องกับที่ครูอธิบายไปให้ขีดถูกนะคะลูก เสร็จแล้วมาดูนี้กาถูกหน้าข้อที่ถูก กาผิดหน้าข้อที่ผิด ข้อที่หนึ่งท้องฟ้าในเวลากลางวันจะมองเห็นดวงอาทิตย์ใช่ไหม ข้อที่สองดาวต่างๆที่รูปร่างเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละคืนใช่ไหมใช่ดาวไหม ข้อสามท้องฟ้าเวลากลางคืนจะมองเห็นดวงจันทร์และดาวใช่ไหมคะ ข้อสี่เวลากลางวันท้องฟ้าสว่างจึงมองเห็นดาวได้ชัดเจน ข้อห้าเราอาจมองเห็นดวงจันทร์ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ นักเรียนดูอันไหนที่มันใช่นะคะขีดถูก อันไหนที่ไม่ใช่ก็ขีดผิดกากบาทผิดลงไปตามนี้นะคะลูกทำจนถึงหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะลูกวิชาวิทยาศาสตร์ทำตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบหกจนถึงหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะลูก งานวิทยาศาสตร์มีแค่นี้นะคะ